วันนี้อยากมาคุยเรื่องรถยนต์ Lexus หน่อยครับ ทุกท่านรู้ไหมครับว่าผมมีรถยนต์ Lexus คันหนึ่งเนี่ยที่ซื้อมาปีปัจจุบันเนี้ยครบ 20 ปีแล้วนะครับ ยังใช้งานได้ดีมากๆนะครับคันนี้ก็เป็นคันที่ 3 แล้วนะฮะรถคันที่บ้านผมเนี่ยวิ่งมาหลายแสนกิโลแล้ว ก็ยังซ่อมตามระยะทางปกติ แล้วก็ไม่เคยเสียอะไรจุกจิกให้กวนใจนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากจะมาชวนคุยเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าของ Lexus หน่อยนะครับ Lexus ที่ผมเคยใช้มาเนี่ยไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้าเนาะเป็นรถยนต์สันดาปนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็มี Lexus RZ นะครับที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่นะครับน่าสนใจมากๆเราจะมาแชร์ว่าตัวนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจคุ้มค่าตรงไหนบ้างเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่ทุกคนต้องคิดถึงเวลาจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้านะครับก็คือว่าขับได้ไกลแค่ไหนใช่ไหมครับ Lexus RZ คันนี้เนี่ยขับได้ระยะทางสูงสุด 600 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับทำไมเขาถึงขับได้ไกลขึ้นนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาอัปเกรดแบตเตอรี่พร้อมปรับระบบการใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นชาร์จเร็วขึ้นสำหรับคนที่ชอบขับรถไปไหนมาไหนบ่อยๆขับในกรุงเทพขับต่างจังหวัดเนี่ยทำให้รู้สึกสบายใจมากขึ้น ไม่ต้องมาคิดเรื่องหาที่ชาร์จตลอดเวลา ที่ผมว่าน่าสนใจคือ Lexus RZ นี่เป็น Luxury BEV ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันเลยนะครับซึ่งเป็นแบรนด์แรกในไทยที่ทำแบบนี้นะฮะฉะนั้นเนี่ยเราก็เชื่อในมาตรฐานการผลิตได้เลยว่าจะไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจ อีกสิ่งหนึ่งที่ Lexus ทำมานานมากๆ คือเทคโนโลยีไฮบริดฮะทำมากว่า 20 ปีแล้ว แล้วก็ขึ้นชื่อเลยว่าเทคโนโลยีไฮบริดของ Lexus เนี่ยเจ๋งมากจริงๆนะครับเขาเป็นผู้นำที่บุกเบิกเทคโนโลยีไฟฟ้าในรถยนต์หรู ความประณีตทนทานก็เป็นสิ่งที่เขาทำมาตลอด และการที่ผมว่าเด็ดมากๆเลยเนี่ยนะครับก็คือ Steer by Wire นะครับที่เพิ่มขึ้นมาใน RZ รุ่น 500e นะครับ Steer by Wire เนี่ยเป็นเทคโนโลยีพวงมาลัยแบบใหม่ที่ไม่มีกลไกเชื่อมต่อระหว่างตัวพวงมาลัยกับล้อนะครับแต่เป็นระบบไฟฟ้า เวลาเราขับคำสั่งจากพวงมาลัยเนี่ยมันจะถูกส่งผ่านไปเป็นคำสั่งที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพราะฉะนั้นความแม่นยำจะสูงมากนะครับแล้วก็มีความเสถียรมากขึ้นทำให้ขับสนุกขึ้นเร้าใจเหมือนขับรถสปอร์ตนะครับถ้าใครเคยขับ Lexus มาก่อนจะรู้เลยว่าการควบคุมรถให้ความรู้สึกมั่นใจนุ่มนวลตอบสนองเร็วเนี่ยนี่คือสไตล์ของ Lexus เขาเลยนะครับแล้วก็สิ่งนี้ถูกถ่ายทอดมาใน RZ ด้วยนะครับใครขับก็ขับง่ายคนนั่งก็นั่งสบายด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีสีใหม่และออปชันให้เลือกแบบ Bi-Tone ด้วยนะครับ Bi-Tone นี่ดูสวยนะเน้นความสปอร์ตนะครับแล้วก็เรื่องความแข็งแรงของตัวรถดีไซน์ภายในใส่ใจรายละเอียดต่างๆ อันนี้เชื่อใจได้เลย ส่วนเรื่องราคาครับผม Lexus RZ คันนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นที่ 2.99 ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากๆ กับสิ่งที่เราได้กลับมานะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ที่เชื่อถือได้มากๆจริงๆนะครับการผลิตและนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคัน การรับประกันที่ดี และบริการหลังการขายที่พร้อมดูแลอย่างเต็มที่นะครับถ้าใครสนใจนะครับลองไปดูตัวจริงได้ที่งาน Motor Expo นะครับหรือติดตามได้ที่ LexusThailand ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆสำหรับคนที่มองหารถยนต์ไฟฟ้าที่ไว้ใจได้ และไม่ต้องกังวลในระยะยาว ถ้าขึ้นชื่อว่าแบรนด์ Lexus แล้วเนี่ยผมคิดว่าความไว้วางใจเนี่ยเต็ม 100% แน่นอนนี่พูดจากคนที่ใช้มาหลายคันแล้วนะครับ